โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนชัยภูมิบ้านเข้านะ ฝั่งตรงข้ามผมนี่ นี่นี่นี่เห็นตัวหนังสือน้อยๆนี่ อ่างเก็บน้ำบาซ่านนะครับผม บ้านหนองจันทิ คือต้องรีวิวกันหน่อย ตรงนี้ถนนกำลังทำอยู่นะครับผมกำลังขยายเลน แล้วก็นี่ตรงนี้ครับ หน้ารถผมมี ร้านขายปิ้งไก่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารสชาติเป็นไง อ๋อมีโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นสิบแถมหนึ่ง เฮ้ยเขามันมันต้องได้ทุกคนนี่ อ่าสิบแถมหนึ่งทุกคน เนี่ยไม้ใหญ่ๆเลย
โอเคครับผม ตอนนี้ทุกคนได้กลิ่นไหมโอ้โหตอนนี้ควันกำลังขึ้นเลย ปิ่งไก่ร้อนๆนะครับผมไม้ละสิบบาท ตอนเนี้ยร้านนี้ตั้งอยู่ที่ หน้าบ้านหนองจันทินะครับตำบลตลาดน้ำอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิเลยบ้านเข้ามาทางนนแดง เลยสวนน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม อ่างเก็บน้ำบาซ่านนั่นเองนะครับผมสังเกตดีๆ ถ้าเปิดกระจกนิดนึงควันจะหอมกรุ่นเข้าไปในรถเลย เชิญแวะเข้ามาได้ร้านเดลต้าไก่ย่างครับ
มันเป็นธรรมชาติ